สวัสดีครับผมก็วันนี้ก็อยู่Robot by ปรเมศนะครับผมก็จะมารีวิวบอท Luna Rush ตัวใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องเปิดจอ ไม่ต้องเปิดคอม ไม่ต้องเปลืองค่าไฟ แล้วก็ไม่เปลืองค่าเสื่อมคอมนะครับผมก็คือทำรอบเดียวแล้วก็ปล่อยเซอร์ก็อยู่ยาวรอรับเงินนะครับผม ก็มาขั้นตอนแรกแล้วก็สมัครสมาชิกก่อนนะครับผมแล้วก็ ผมสมัครสมาชิกก่อนนะ มั่วๆเอาเป็น ละกัน เอาเป็น รหัสผมมันก็จะยากหน่อยนะครับ โอเค ฉันไม่ใช่ robot นะครับ ก็ติ๊กไปผม Copy ก่อน ขี้เกียจพิมพ์นะครับ โอเค สมัครสมาชิกสำเร็จแล้วนะครับผม ก็ไม่เซฟนะ ก็เข้าสู่ระบบ ก็ใส่รหัสนะครับ ให้ฉันอยู่ในระบบต่อไป โอเค เข้าสู่ระบบสำเร็จแล้วนะครับผม ก็ เปิดให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ Beta Test นะครับผมก็ กดคลิกเพื่อทดสอบระบบนะครับผม ก็อย่างแรกเลยก็จะมี token key แล้วก็รหัสกระเป๋านะครับ อันนี้ผมได้ใส่ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดลองกันนะครับ ก็ อันวิธีการเอา token key ทำยังไงนะครับ แล้วก็เข้ามาหน้าเว็บเกม Luna Rush นี่แหละครับ แล้วก็ กดเปิดกด F12 นะครับที่คีย์บอร์ด หรือว่า คลิกขวาแล้วก็ Impact ก็ได้เหมือนกันนะ โอเคนะงั้นง่ายๆดีกว่า คลิกขวา เดี๋ยวรอก่อนคลิกขวาแล้วก็ Impact โอเคนะครับ แล้วก็ไปที่เนี่ย Network นะครับ ก็เข้าไป โอเค แล้วก็ Login MetaMask นะครับผม ก็ Login รอมันเข้าเกมใช้ได้นะครับ แม้กระทั่งแบบปกติหรือว่าแบบ HWID นะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาที่อัดนี่นะครับ มาที่อัดเพื่อมาเอาเลขโทเค็นนะครับ โอเคนะครับผม นี่จะเห็นคำแรกเลยนะครับ access token นะครับ access โอเค แล้วก็ copy นะครับ ไปให้ถึงสุดเลยนะ นี่นะ มันจะมาถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวลูกน้ำไม่เอานะ เอาแค่ตรงนี้นะ แล้วก็เอามาใส่ในเว็บนะครับ token key แล้วก็เอา เนี่ยนะครับ Public address public address ก็คือเลขกระเป๋า MetaMask ของเรานี่แหละครับ แล้วก็นี่กด copy ตรงนี้ก็ได้ MetaMask นี่แหละครับ ใส่ให้ถูกนะครับ ย้ำว่าใส่ให้ถูก ก็ ก็ โอเคพอเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็เพิ่มจอ โอเค เนี่ยครับทำแค่นี้ง่ายๆ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งได้เลย โอเค พอเราเพิ่มเสร็จแล้วนะครับ มันยังขึ้นว่ายังไม่ได้ทำงาน เรามากด Start Bot เพื่อให้มันทำงานนะครับผม โอเค ตอนนี้ทำงานแล้วนะ โอเค แต่คือของผมตอนนี้ต้องบอกว่า มันมีไหม มีไหม มันไม่มีจี้เลยนะครับ มันไม่มีจี้เลยก็ ช่างมันปิดเกมไปนะครับ พอดีแล้วผมไปขอพี่เขามานะครับ โอเคของเขามีจี้อยู่นะ ผมก็จะ add เข้าไปนะครับ แล้วก็ add ไอ้นี่เข้าไป รับฝากจอรับอะไรได้เลยนะครับ ผมก็ ชิวๆ แล้วก็เพิ่มจอ โอเค พอเพิ่มจอเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่มากดตรงนี้ Start Bot ให้มันทำงานนะครับ โอเค สถานะกำลังทำงานอยู่นะครับ ก็เดี๋ยว รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตนะครับ ก็จะมีให้ตั้งค่าชื่อข้างหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ยชื่อตรงนี้นะครับ เพื่อที่ว่า คนจะได้ไม่หลงนะครับ จะได้ตั้งชื่อได้ว่า เอ้ย อันนี้ยุทธอะไรยังไงของใคร นะ โอเค จะได้ไม่มึนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็เปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดูสถานะการทำงานนะครับ ถ้าหยุดเราก็หยุดตรงนี้นะ แล้วก็ดูสถานะการทำงานนะครับ มันก็จะโชว์เนี่ยมาอ่ะเนี่ยดูนะ มี2 มี2 มี1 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 มี2 มี2 มี2อ่ะ ดูไว้นะ ดูสถานะ อันนี้คือเว็บตรงเลยนะครับผมโอเคเนี่ย มันจะมีจี้แบบนี้เลย แล้วก็มีเหรียญอยู่เท่านี้นะครับ ถึงบอสไหน ถึงด่านที่เท่าไหร่นะ โอเค ก็เดี๋ยว อ่ะจำพวกนี้ไว้นะครับ มี1 มี2เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักแป๊บแล้วดูดีว่ามันจะหมดไหมโอเค แล้วก็กาออกไปนะครับ กดกาออก ส่วนจอผมนะครับ ไม่ต้องไปดูมันเรามันไม่มีนะครับ ก็เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วมันมี0เนาะ เนี่ยบ้ามันก็มี0เนี่ยบ้า แล้วก็มีบอกคลาส มีอะไรเรียบร้อยครบนะครับ ก็มีบอกเหรียญ อยู่ด่านที่เท่าไหร่นะครับ อนาคตก็มีเพิ่มเติมนะครับ ก็อันนี้คือเป็นตัวที่ปล่อยให้ทดลองฟรีกันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา รอสักครู่นะครับ ผมก็ เดี๋ยวรอไอ้จอเนี้ย ไอ้จอแรกเนี่ยมาทำงาน ก็เดี๋ยวรอกดอัพดูสถานะก่อน ว่าเป็นยังไง เห็นไหม ตอนแรกอันแรกมันเป็น1อยู่ อ่ะบ้ามันเป็น0แล้วป่ะ เดี๋ยวรอดูไอ้พวก2 2พวกนี้นะครับ มันก็จะหมดไปนะครับผม ก็ไม่ว่าจะร้อยพัน user พันอะไรก็ ใช้ได้หมดนะครับ ไม่จำกัดจอไม่จำกัดสเปค แอดได้หมดนะครับผม ก็ตอนนี้ทดลองใช้ฟรีอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดราคาขึ้นมานะครับผมก็เดี๋ยวให้ทดลองใช้ฟรีสักวันหรือ2วันครับ ก่อนที่จะเปิดใช้งานจริงนะครับผม ก็จะรีใหม่หมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอมันทำงานสักครู่นะครับ กดได้ดูสถานะได้นะครับผม โอเค เนี่ยมะ หมดแล้วเห็นปะหมดไปแล้ว ดูดิ ทำงานไวมากนะครับผม นี่ 2 2 นะครับผม ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก่อนแล้วก็ รีเว็บไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับ รีเว็บ รีเว็บอะไรไป เรื่อยเปื่อยนะครับ กดใหม่ ดูใหม่ รอไป โอเค เห็นไหมมันทำงานนะครับ มันหมดแล้วเห็นปะโอเค สบายมากครับ ไม่ต้องเปลืองค่าไฟ ไม่ต้องเปลืองค่าเสื่อมคอมนะครับ ก็พอเราเซตอย่างนี้แล้วใช่ไหม เราก็ปิดออกไปเลย ปิดเว็บ ปิดคอม ปิดทุกอย่าง นอนรอรับตังค์นะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอมันหมด เดี๋ยวจะเปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เปิดใช้งานฟรีนะครับผม ก็เดี๋ยว ก็ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ โรบอทบายปรเมศเงินแท่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราดูสักครู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่จะอัปเดตมาตอนปกติก็คือพวกไลน์ไม่แน่ใจว่าผมจะทำไหม แต่คิดว่าน่าจะทำนะ เพราะว่าหรือว่าทุกคนก็สามารถเข้ามาดูในเว็บกันได้อยู่แล้วอะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันไปว่าผมจะอัปเดตไลน์เข้ามาให้ไหม เดี๋ยวต้องดู โอเค เดี๋ยวดูสถานะบอร์ดที่ตรงนี้เป็นยังไงบ้าง โอเค 000 อ่ะ โอเค ของพี่เขาก็เล่นหมดทุกจอแล้วนะครับผมก็โอเค ใช้งานได้จริงนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามบอทตัวใหม่ด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ